ส่วนรุ่นกลางนะครับ รุ่นกลางเนี่ยจะเป็นขนาด 8 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะมีมาพร้อมสายสะพายตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยถังใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะมีการสะพายเพื่อให้เดินพ่นในสวนเราได้ดีนะครับ เขาก็จะมีมาให้ 2 หัวเลยนะครับหัวแรกเนี่ยจะเป็นหัวแบบพ่นออกแบนๆนะครับ 120 องศานะครับ ส่วนหัวที่2เนี่ยก็คือเป็นหัวพ่นตรง สามารถปรับเป็นละอองหรือพุ่งไกลก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ให้เหมาะกับงานของเรานะครับ เวลาประกอบก็คือใส่เข้าไปอย่างนี้เลย นะครับเนี่ยครับเวลาพ่นเนี่ยตัวด้ามจับเนี่ยเขาจะทำมาให้ smooth แล้วก็มีตัวล็อกมาด้วยนะครับ ตรงนี้ เวลาเราพ่นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการพ่นเยอะๆพ่นนานๆแล้วเราไม่ต้องการกดให้เมื่อยมือปุ๊บเนี่ยเราก็บีบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันตัวล็อกมันก็จะล็อกให้เลย เราก็ถือพ่นอย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับตัวถังนะครับ ตัวถังเนี่ยเวลาเขาออกแบบมาปุ๊บเนี่ยเขาใส่ใจกับผู้ใช้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สังเกตตัวสีเทานะครับ ตัวสีเทาเนี่ย จริงๆมันจะเป็นเหมือนกลวยในตัวนะครับ กลวยถามว่ากลวยตัวนี้มีไว้ทำอะไร อย่างแรกเลยคือเนี่ยครับเวลาเราเติมน้ำผสมปุ๋ยเติมน้ำยาปุ๊บเนี่ย เราจะหมุนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในช่องนี้นะครับ พอมันมี ถาดตรงนี้นะครับ สีเทาตรงนี้เราก็จะเทน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ ปากมันจะกว้างขึ้นนะครับ เวลาเราเทน้ำเข้าไปปุ๊บก็จะง่ายตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังทำที่เก็บปืนตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็แค่ใส่ตรงนี้เข้าไปล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บได้สะดวกกว่านะครับ ทีนี้มาดูที่ระบบซีลนะครับ ระบบซีลจริงๆตัวนี้นะครับซีลปั๊มเนี่ย เขาจะเป็นสปริงนะครับตัวนี้ คือสปริงเนี่ยมันจะทนทานกว่าที่เป็นซีลยางธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าพอมันตัวใหญ่ขึ้นมาปุ๊บแรงดันมันเยอะขึ้นนะครับเราก็จะใช้เป็นวาล์วสปริงนะฮะตรงนี้ มันก็จะทนกว่าซีลธรรมดาทั่วๆไปนะครับ สังเกตเลยนะครับ เวลาลูกค้าซื้อไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราปั๊มปั๊มปุ๊บเนี่ยปั๊มแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ เวลาเรากดปืนพ่นเนี่ยมันจะพ่นได้นานมากๆ ด้วยระบบซีลที่ดีนะครับ ระบบแรงดันที่ดี ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวขนาด 8 ลิตรนะครับ ตัวขนาด 8 ลิตรเนี่ยจริงๆเขาจะแถมซีลมาให้ด้วยนะครับซีลสำรอง พวกนี้จะเป็นซีลขนาดใหญ่เลย อย่างซีลปากถังเนี่ยสังเกตเลยครับจะใหญ่มาก ตัวนี้จะใหญ่และทนนะครับ ซึ่งซีล ตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีขึ้นไปเลยนะครับ ดังนั้นแล้วชุดนี้นะครับ ขออย่างเดียวเลยครับ เก็บให้ดีอย่าให้หายนะครับ สำหรับตัวมันเองเนี่ยมันก็ใช้ได้นานอยู่แล้ว แต่ก็ยังแถมมาให้เพิ่มอีกนะครับ นั่นหมายว่าซื้อครั้งเดียวเนี่ยใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเป็นการประกอบมีรูปภาพประกอบเรียบร้อยชัดเจนนะครับเวลาเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะใช้ไม่ถูกประกอบไม่เป็นนะครับตัวนี้มีบอกชัดเจนนะครับ